สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาลุย ป่าบวบนะคะ ป่าบวบ เห็นไหมคะ ผักบวบนะคะ ยอดบวบ ดอกบวบกำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอก วันนี้เราจะมาลุยเก็บผัก เก็บยอดบวบ เก็บ ดอกบวบ เก็บหมากบวบนะคะ เพื่อไปแกงนะคะ ไปไปลุยด้วยกันค่ะ ดอกตะมุตะมิพอดีพอดีแกงค่ะ พอดีแกง คนแถวนี้นะคะนิยมกิน แกงนะคะ แกง แกงซดน้ำร้อนๆนะคะ แกงใส่ปลาร้านี่แหละค่ะ บางคนก็ชอบนัวๆหน่อยก็จะแกงใส่ ปลาหมึกนะคะ แกงใส่ปลาหมึกแห้ง ก็จะ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นมานะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ใส่ปลาหมึกใส่ปลาร้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ดอกดอกบวบนะคะกำลัง ออกนะคะกำลังออก อ่าบ้างก็ นิยมแกงใส่หน่อไม้นะคะ แกงใส่หน่อไม้ เห็นไหมคะ ยอด ดอกก็กำลังออกตะมุตะมิ <coughs> แล้วก็ มี มีหมากนะคะ หมากกำลัง เห็นไหมคะ อันนี้หมากบวบ หมากบวบนะคะ หมากบวบน้อยๆนะคะ เอาไปแกงแซ่บนะคะ เอาไปแกง แกงพอดี พอดีแกงเลยค่ะ พอดีแกงเลย เอาไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ใส่ แกงหน่อไม้ ก็จะเพิ่มรสชาติเข้ามา อืม นี่ไงค่ะ กำลังพอดีกินเลย นะ เห็นไหมคะป่าบวบ <laughs> เราหว่านนะคะ หว่าน หว่านเมล็ด บวบนะคะ ระหว่างร่องต้นยางนะคะ อ่า ก็เก็บผักเก็บหมากเก็บดอกกินนะคะเรื่อย นะคะ ก็ดีกว่าปล่อยให้ พื้นที่ว่างๆนะคะ เราก็ หว่าน เมล็ดผักนะคะ ก็พอได้เก็บกินนะคะ พอได้เก็บกิน ว่างๆก็จะออกมาเก็บนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ของกิน บ้านเรากินแบบบ้านๆก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไร มากนะคะ เรากินเพื่ออยู่นะคะ กินเพื่ออยู่ ดอกผักบวบนะคะ ก็จะออกดอกช่วงเดือน นี้แหละค่ะ เดือนกันยายนนะคะ หลังจากที่ช่วง ต้นฝนนะคะ เราเริ่มหว่านเมล็ด มันก็จะออก อ่า พอได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะ ช่วงสิงหามันก็จะ เริ่มออกดอกนะคะ เริ่มออกดอก เก็บดอกกินได้นะคะ กันยา ก็จะเริ่มมี มีหมากนะคะ เริ่มมีหมาก มีหมากให้ได้เก็บกิน ได้เยอะแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว พอแล้วค่ะ ไป ทีนี้เอาไปแกงนะคะ เอาไปแกง เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม <coughs> แซ่บนัวครัวผู้ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ